ลุงสี นักเลงประจำหมู่บ้าน เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดมหาสารคาม เมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยทุกหมู่บ้านมักจะมีนักเลงประจำหมู่บ้านครับ ที่หมู่บ้านของคุณปางเนี่ยเขาจะมีนักเลงโตประจำหมู่บ้านอยู่คนหนึ่งเช่นกันครับ ซึ่งก็จะเป็นเพื่อนรักกันกับคุณพ่อของคุณปางชื่อว่าลุงสีครับ ลุงสีเป็นคนที่นิสัยนักเลงมาก ถ้าคนต่างถิ่นมองหน้าเนี่ย จำเป็นต้องมีเรื่องกันตลอดเวลาเลยนะครับ ตีรันฟันแทงไปทั่วลุยเดี่ยวก็เคยติดคุกติดตารางเป็นว่าเล่นเลยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย ลุงสีตัดสินใจบวช แต่อยู่วัดได้ไม่นานเนี่ยก็ลงแดงเหล้าเสียแล้วครับ เผลอให้เด็กไปซื้อเหล้ามานั่งดื่มในกุฏิ พอเมาได้ที่เนี่ยแล้วก็ต้องออกอาละวาดชี้หน้าด่าพระไปทั่วเลยโดนจับสึกครับ หลังจากลุงศรีสึกออกมาได้เกือบ2 ปีนะครับอยู่ๆแกก็หายตัวไป ชาวบ้านไม่ได้สนใจกันมากนักเพราะคิดว่าแกคงจะไปมีเรื่องแล้วโดนตำรวจจับเหมือนเช่นเคย ช่วงเช้าของวันหนึ่งครับมีสองตายายที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน มักจะออกไปตลาดกันแต่เช้าทุกวัน แต่ในระหว่างที่ขี่รถไปตลาดซึ่งอยู่หน้าปากทางก่อนจะถึงตลาด ขวามือเนี่ยจะเป็นหนองน้ำเรียบไปกับถนน สองตายายก็เหลือบไปมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับไม่ใส่เสื้อ ก้มๆเงยๆอยู่ริมหนองน้ำ เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ คุณตาก็พูดกับยายว่า ไอ้นี่มันมาขโมยปลาของคนอื่นหรือเปล่าวะ คุณตาจึงจอดรถตะโกนเรียกไปทางคนที่อยู่ริมน้ำว่า เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ็งทำอะไรหรือไปขโมยปลาเขาเหรอวะ คุณตายังไม่ทันจะก้าวลงจากรถนะครับผู้ชายคนนั้นก็ยืดตัวตรงแล้วหันตัวมาทางคุณตา ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือ ผู้ชายคนนั้นไม่มีหัวครับ มีแค่หลอดลมที่โผล่พ้นช่วงลำคอออกมาอยู่เส้นหนึ่ง คุณตาเนี่ยตกใจกลัวสุดขีดยืนขาตายสนิท มีอาการหน้ามืดเหมือนจะเป็นลม มาได้สติก็ตอนที่ได้ยินเสียงยายร้องโวยวายว่า ผีผีหลอก คุณตารีบบิดคันเร่งจนมิดเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์นี้พุ่งทะยานออกไปข้างหน้าจนเกือบจะเสียหลักลงข้างทาง เมื่อไปถึงที่ตลาด สองตายายก็เล่าเรื่องที่พบเจอเนี่ยมาให้ชาวบ้านฟังจนทั่วตลาดเลยครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะมีใครเชื่อสนิทใจนัก วันต่อมาเนี่ยมีแม่ค้าเหมารถกระบะเพื่อที่จะไปซื้อของที่ตลาดตอนเช้ามืด ไปกันประมาณ 4-5 คนนะครับระหว่างทางก็เจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ไม่ใส่เสื้อนั่งกอดเข่าอยู่ริมหนองน้ำ ชาวบ้านที่เห็นก็สงสัยก็เลยพูดกันว่า ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นอะไร มานั่งตากหมอกอะไรแถวนี้เสื้อก็ไม่ใส่จอดรถถามมันหน่อยสิ พอรถเนี่ยวิ่งเข้าไปจอดข้างๆนะครับชาวบ้านก็ตะโกนถามออกไปว่า ไอ้หนุ่มไปนั่งอะไรตรงนั้น ไม่หนาวหรือไงเสื้อก็ไม่ใส่เดี๋ยวเองก็ไม่สบายหรอก พอผู้ชายคนนั้นนะครับได้ยินก็ค่อยๆยืนขึ้นแล้วหันกลับมา ก็เห็นในลักษณะของคนไม่มีหัวอีกเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีชาวบ้านที่ตาไวสังเกตได้ว่าผู้ชายคนนี้มีรอยสักที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง ซึ่งสักคำว่าพ่อกับแม่ ชาวบ้านกลุ่มนี้จึงได้เอาเรื่องที่เจอมาเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นๆในตลาดฟังครับจนชาวบ้านเนี่ยเขาต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นใครกันแน่ ช่วงดึกของวันเดียวกันนั่นเองนะครับหลวงพี่ที่วัดฝันว่า มีคนเนี่ยมาร้องไห้ที่หน้ากุฏิจนสะดุ้งตื่น แต่เสียงร้องไห้ยังไม่ได้หายไปไหน มันก็ยังคงดังมาจากหน้ากุฏิ ท่านจึงเดินออกมาดูปรากฏว่าเห็นผู้ชายไม่มีหัว นั่งคุกเข่าพนมมือไหว้อยู่หน้ากุฏิ มีเสียงร้องไห้โหยหวนดังมาจากรอบๆทิศเลยนะครับ หลวงพี่เลยมองดูด้วยความเวทนาแล้วก็พูดว่า เดี๋ยวจะหาให้นะ แล้วท่านก็หันหลังเดินเข้ากุฏิไป รุ่งเช้าท่านก็ให้เด็กวัดเนี่ยไปบอกแม่ของลุงศรี เพราะท่านคิดว่าคงจะเป็นโยมศรีแน่นอนนะครับ เด็กวัดก็เลยเล่าเรื่องที่หลวงพี่เนี่ยพบมาให้แม่ของลุงศรีฟัง ยิ่งช่วงนั้นเนี่ยมีชาวบ้านพูดคุยกันเรื่องผีหัวขาดกันจนทั่วหมู่บ้าน แม่ของลุงศรีก็จึงได้ไปถามเรื่องราวเนี่ยจากพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ว่าไปเจอผู้ชายหัวขาดตรงจุดไหน จากนั้นก็พากันลงไปงมนะครับ ไม่นานก็พบศพลุงศรีติดอยู่กับอวนหาปลา แต่ก็ไม่พบชิ้นส่วนของศีรษะ จากการชันสูตรศพนะครับก็พบว่าเนี่ยมีรอยโดนมีดฟันที่ลำคอ แต่ไม่รู้ว่าศีรษะขาดตอนนั้นเลยหรือเปล่า หรือว่าจะขาดตอนที่ศพอยู่ในน้ำนะครับเพราะอาจจะมีปลามาตอดกินจนทำให้ส่วนของศีรษะเนี่ยขาดลอยตามน้ำไปที่อื่นได้ ทางคุณแม่ของลุงศรีก็ได้เอาศพไปไว้ที่วัด โดยการใส่ไว้ในช่องใส่ศพที่ก่อขึ้นมาจากปูนนะครับเป็นเวลา1 ปีเพื่อรอฌาปนกิจ หลังจากนั้นประมาณ2 วัน ชาวบ้านที่ขี่รถผ่านวัดในเวลากลางคืนเนี่ยมักจะได้ยินเสียงผู้ชายตะคอกว่า มึงฆ่ากูเหรอ ชาวบ้านก็คิดว่าขี้เมาที่ไหนมาร้องโวยวาย ก็หันกลับไปมองข้างหลัง แม้ว่าถนนจะมืดจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นนะครับแต่ก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งมาแต่ไกล ตึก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  ถ้าลองมองฝ่าความมืดดูดีๆนะครับก็จะเห็นเป็นผู้ชายหัวขาด ไม่ใส่เสื้อเนี่ยวิ่งอยู่ในความมืด ตามหลังรถใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนต้องบิดมอเตอร์ไซค์กันหัวตั้งกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ร้ายไปกว่านั้นชาวบ้านที่ออกไปส่องกบในทุ่งนาหลังวัดตอนกลางดึก ก็จะได้ยินเสียงคนวิ่งลัดทุ่งมาแต่ไกล เสียงน้ำเนี่ยกระชอกดังสุบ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  พร้อมกับเสียงตะคอกว่า มึงใช่ไหมที่ฆ่ากู แต่พอไฟฉายไปทางต้นเสียง ก็ปรากฏว่าเห็นผู้ชายเนี่ยไม่มีหัววิ่งตรงดิ่งเข้ามาหาพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างมาข้างหน้าเหมือนกับว่าจะวิ่งเข้ามาบีบคอให้ตายกันเลยทีเดียว จนชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหว หลวงพี่และหมอธรรมเนี่ยครับจึงเอาศพของลุงศรีไปฝังไว้ในป่าช้าของหมู่บ้านอื่นเสียเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นลุงศรีอีกเลย แต่ถ้ามีชาวบ้านสัญจรผ่านมาถนนหน้าวัดในเวลากลางดึกนะครับมักก็จะได้ยินเสียงผู้ชายตะคอกมาทางด้านหลังว่า มึงฆ่ากูหรอ พร้อมกับเสียงคล้ายๆคนกำลังวิ่งเข้ามาหา ตึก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 แต่ก็จะได้ยินเพียงแค่เสียงเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน